สอบเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
ต้องถามคนนี้
สอบเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ ได้ข่าวว่าโดนไล่ออกจากห้อง แต่ว่ากฎกติกาของการเข้าห้องสอบทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องใส่ซับในแล้วก็ใส่รองเท้าที่ถูกต้องนะแล้วคือมึงก็ต้องไปยืมรองเท้าคนอื่น
รองเท้ายามตรงนู้น
เป็นไงบ้างคะสอบเมื่อกี้ เป็นไงบ้างคะ นี่อันนี้คือถูกต้องนะคะในการสอบ นี่คืออะไรเนี่ย
คนเห็นเขาจะคิดว่าอะไรกันวะ
รีวิวเทอม1หน่อยค่ะ
สนุก สนุกมาก ได้นอนเยอะมาก ได้นอนเยอะมากสุดๆ
เย้ เมื่อกี้นะคะ เราก็เพิ่งไปสอบมาใช่ไหมอ่ะรีวิวเมื่อกี้สอบเป็นไงบ้าง มันดีดแหละเนาะมันปิดเทอมแล้ว อ่ะเร็วรีวิวหน่อย
รีวิวสอบเมื่อกี้นะคะ ก็คือ อาจารย์บอกว่าเหลืออีก30 นาที20 ข้อเต็ม 80 ข้อ
มาตอนกี่โมงสอบ10 โมงมากี่โมง
มา10:30อ้าวทำไมกูไม่เจอมึง
พร้อมๆกันอะ
เย้
โห10:30เย้
สวัสดีค่ะ รองเท้าใหม่หน่อยอ้าวหลุยไปไหนแล้วรองเท้าหน่อย
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
นี่ครับ ซื้อมาใหม่เมื่อวานที่ช็อป
สวยเนาะ
ยังหอมอยู่
เริ่มเลยกันรีวิวเทอม1ปี2เป็นไงบ้างหลายคน
วิชาไหนล่ะคะแม่
เอาหลักๆเลยไหมล่ะหลักๆที่เราโดนก็จะเป็นวิชาชื่อว่า
Concept and Design ค่ะแม่
ถูกต้องซึ่งเรียนวันเสาร์นะคะ เราจะมีเรียนวันเสาร์ตอนปี2ซึ่งปี1เราไม่เคยเรียนแบบนี้มาก่อนแต่ปี2คือเราได้เรียนวันเสาร์แล้วก็หยุดวันจันทร์นะคะ ซึ่งเราเรียนทั้งหมด5วันปะ5วันเหมือนกันแต่ว่ามาเรียนวันเสาร์แทนวันจันทร์ซึ่งวิชาวันเสาร์คือหนักที่สุดที่แบบเคยเจอมา ปี1อ่ะก็เจอเหมือนกันชื่อวิชานะ Creative Thinking
ใช่แม่
ซึ่งหนักแบบนี้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ให้คิดแบบ concept คิดนู่นคิดนี่
เนี่ยจะเจอกับคนแบบนี้นะปี2
เฮ้ยหัวขาดหลุย
ดูคนเราอ่ะ
แม่
ครับผมซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็
สวยชมเขาหน่อยเม้นหน่อย สวย
เนี่ยก็จะเจอกับคนแบบนี้นะปีตอนปี2ก็จะเจอคนหนัก
งั้นอย่าเข้ามาดีกว่าถ้าเจอแบบเนี้ย ก็นั่นแหละ concept design ใช่ไหมซึ่งหนักมากแล้วเป็นงานกลุ่ม ซึ่งเราเพิ่งทำ final จบไป ซึ่งเขาให้ทำอะไรอีเวนต์ใช่ไหมแต่ละปีก็อาจจะไม่เหมือนกันหรอก เพราะว่ารุ่นพี่ก็ทำ
นี่ว่า
เหมือนใช่ปะแต่ว่า
เหมือน
อาจจะไม่ละเอียดเท่าใช่ไหม
ใช่ไหม
หนาวหนาวขอบคุณนะขอบคุณนะ
โอ้ย
ปี2มันหนาวครับ
ใช่ เดี๋ยวยิ่งปี3ปี4ก็คือใส่เสื้อแบบขนเป็ดขนอะไรแล้วใช่ปะ
แบบว่า
กลุ่มมึงเป็นไงบ้างอะรีวิวหน่อย
ก็ดี
ได้ข่าวว่าคุณงาน
อันนี้คือกลุ่ม number one เลยนะคะ
กลุ่ม number one
ฮัลโหล
ไม่แต่กลุ่มนี้ได้อาบน้ำนะ
ไอเราก็อาบน้ำ
เราไม่ได้อาบตอน midterm แต่เราอาบ final นะคะแม่
แต่ final น่า
แต่ลูกเร่ง
มันมีงาน midterm กับงาน final ซึ่งกลุ่มของพวกเราอ่ะอันเนี้ยพวกนี้แหละเราไม่ได้อาบน้ำกันค่ะเพราะว่าเราโต้รุ่ง
เราเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วว่าเป็นชื่อคลิปรีวิววิชา Concept and Design
ก็ได้ อันเนี้ยเราทำที่นี่แหละ ที่ห้องสมุดใช่ปะเพราะว่าเขาเปิด 24 ชั่วโมง
ใช่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่ได้จากวิชานี้คือรู้สึกว่าต้องจัดการเวลาให้ดีมากๆ
จริงจริง
ไม่งั้นก็จะเป็นแบบกลุ่มเรานะคะทุกคน
ใช่ เพราะว่ากลุ่มเราอะถึงเราจะ manage ไม่ดี แต่เราอะคิดงานละเอียดรอบคอบ
เนอะแม่
เนาะ
เก่ง concept
เราคิดรอบคอบ
นี่คนนี้ก็เล่นค่ะ
คนนี้ก็เล่นนะคะแม่ คนนี้ก็เล่น
โอ้โหปี2โอมจัง
รีวิวแม่หน่อยไหมล่ะรีวิวหน่อย
ปี2ก็ผมว่าก็เฉยๆนะ มันก็งั้นๆนะทุกวิชามันก็ง่ายสำหรับผมนะ คือผมว่าไอ้ที่พวกเพื่อนๆเขาบ่นกันใน concept and design อะไรนั่นอ่ะไอ้อาจารย์พัดใช่ไหม
เออ
ผมว่ามันก็เฉยๆอะ
เฉย
คือหนักกว่านี้ผมว่าผมก็เจอได้
เออ
ผมว่า
แล้วที่เหยียบรองเท้ามึงแล้วไง
คือที่หนักกว่าอาจารย์พัดก็น่าจะไอ้คนเนี้ยใช่
สิ่งที่เหนื่อยกว่าคือเพื่อนถูกปะ
ใช่ใช่เข้ามาอะไรก็คบเพื่อนดีๆนะ
ใช่ไม่ถ้าเอาวิชาอื่นล่ะ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่วิชาเนี้ย ถือว่าหนักไหมเอามา
ถือว่า
ไม่หนักปะ
อยู่ คือส่วนใหญ่มันหนักเรื่องการจัดการเวลาเว้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเราอ่ะแบบจัดการเวลากันไม่ค่อยดี เน้นเล่นเน้นอะไรแล้วก็ไปทำ deadline ใช่ แล้วก็ของปี2นะทักษะที่ทุกคนได้แน่นอนคือ graphic skill นั่นแหละทุกคนแบบเราได้เรียน Photoshop ได้เรียน AI อะไรเงี้ย ซึ่งคนที่แบบเริ่มจากศูนย์นะก็คือสามารถเก่งได้เลย
เออใช่วิชานี้ชื่อว่าอะไรหรือรู้ว่าวิชาคอมอะ
คอมอะไร
ชื่อว่า
วิชา Print Media
เออเฮ้ยเขามีสาระนะคะเนี่ย
เห็นผมเป็นอย่างนี้นะแต่ผมก็บอกแล้วอย่างที่บอกทุกคนว่ามันชิลสำหรับผมผมไม่จำเป็นต้องเข้าสักภาพผมก็ทำได้
เออ
โอ้ยโคมทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ
มือมันทุเรศเกินตอนนี้พูดถึงวิชานี้ก่อนก็คือนั่นแหละอย่างที่ปังบอกว่าแบบคนที่ไม่ได้อะมันก็ทำได้เว้ยอย่างเนี้ยตอนแรกคือไม่ได้ AI ไม่ได้ Photoshop อะไรเลย
ไม่เคยเรียนเลย
ใช่ไม่เคยเรียนเลยแต่ว่าก็ได้เพราะว่าอาจารย์นะคะ
แล้วมีวิชาอะไรอีกนะที่มีประโยชน์กับเรา Photo for Tourism
อ๋อใช่
ก็ดีได้ออกนอกพื้นที่
เออใช่
ได้ไปถ่ายรูปตาม concept ที่เราได้เลย
เป็นงานคู่ด้วยงานอะไร
งานคู่งานเดี่ยว
ให้แบบว่ากำหนดโจทย์ปะว่าแบบถ่ายแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ เสร็จแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็มาวางกลางห้องแล้วก็ให้เพื่อนๆโหวตกัน
ใช่ใช่อุ๊ย ฉายภาพให้ดู
ใช่
moment นั้นน่ะโคตรน่ารักเลยคือแบบไม่เคย feel gallery walk เว้ยเขาให้ทำแบบว่าเอาโปสเตอร์ที่เราถ่ายมาแปะ poster board แล้วก็เรียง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 กัน แล้วก็ให้เพื่อนอ่ะเดินดูว่าแบบเออผลงานใครเป็นไหนแล้วก็ลงคะแนนให้เอออะไรเงี้ยให้โหวตใช่
ใช่ แม่
น่ารักมากเลยสนุก
ใช่ เป็นวิชาที่ง่ายๆ ชิว
ซึ่งวันนี้อันนี้เรียนวันศุกร์
ๆ ใช่ไม่อาจจะบอกว่าวิชานี้ไม่ต้องมีกล้องก็ถ่ายได้นะทุกคนไม่ต้องซีเรียสยืมกล้องมอก็ได้แต่เราเนี้ยก็ใช้โทรศัพท์
คาบบ่าย ใช่ใช่ เออเออ
เพราะว่าเรามี skill ในการถ่ายที่สวยอยู่แล้ว
ใช่
นะแม่เนาะ
จริง <laughs> เราก็เกาะเพื่อนนะคะว่าเราคู่กันแล้วก็ให้คนที่ถ่าย
ใช่ <laughs> สนุกมากเป็นวิชาที่แบบไม่เครียดเลย
หน้าเหี่ยง อืม
ชิลๆ
อืมอืมจริง
มีอะไรอีกวิชานี้ที่เราเพิ่งสอบไปก็เป็นแบบทฤษฎีจ๋าๆอะไรเงี้ยเขาจะเน้นเกี่ยวกับแบบพวก innovation ใหม่ๆแบบใหม่แบบไม่เคยเกิดขึ้นในโลกแล้วเราจะหายังไง
ๆมึง อ่าใช่ใช่ เอ้ยแต่กูว่าอะถ้ามองอีกมุมหนึ่ง คือ <coughs> สำหรับเราอะเราเรียนภาษาอังกฤษใช่ป่ะมันเลยทำให้เราอะไม่ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่แล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม อืม ใช่และอาจารย์ด้วยมันก็แบบ
ใช่ใช่ด้วย mood ของอาจารย์เขาอาจจะคนละ
ไม่ดึงดูดอ่ะ
mood กับที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามว่ามันมีสาระไหมรู้สึกว่ามันมีสาระตรงที่ว่า
อืม
เราจากที่เราไม่เคยรู้จักนวัตกรรมที่แบบใหม่จัดอะแต่พอเรามาหาเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยอะมันมีแบบอะอย่างของเพื่อนที่ไปหามาคือฝังชิปลงไปในหนังคนในหนังคนที่แบบสามารถติดไอ้นี่ได้อะแบบเขาเรียกอะไรเก็บเงินอะติดรถบัสอะไรอย่างเงี้ยใช่เออ
อืม อืม อ่า NFC เออ
NFC แล้วก็อย่างของเราอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรนะโอลิลิงเป็นสำหรับคนหูหนวก
ใช่แม่ ใช่
เอ้ยคนตาบอดหรือคนหูหนวกคนตาบอด
คน
คนตาบอด
ตาบอดใช่
อืมนั่นแหละมันแบบ
อืม
มันก็เหมือนได้เรียนรู้นวัตกรรมแบบใหม่ๆอะไรอย่างงี้จากที่เราแบบไม่เคยมา
ใช่
search หรอกว่ามันมีอะไรในโลกใบนี้บ้างแต่ว่าอาจารย์คนเนี้ยเขาก็ให้เราอะไปหามาให้ได้แล้วก็ต้องทำให้มันใหม่ให้ได้แล้วก็นำนวัตกรรมพวกนั้นอะมาในประเทศไทยแล้วก็ทำยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม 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 อืม
มีอะไรอีกไหมสวูเหรอ
วิชาอะไรอีกวะ สวู สวูครั้งนี้เรียนกับเกี่ยวกับพลเมืองทั้งสองวิชาเลย
อืม
อืมก็
ส่วนใหญ่ก็เป็นโครงการให้แบบว่าออกพื้นที่จริงๆเหมือนแบบ
อืม ใช่ให้ตั้งเขาเรียกอะไรนะพรรค
เออใช่ให้ตั้งพรรคเหมือนแบบนโยบายของเราจะแก้ไขชุมชนยังไงอะไรอย่างนี้เออ
เออให้ตั้งพรรค อืม
ประมาณนั้นของสวูแต่ว่าเหมือนได้ข่าวจากปี3มาว่าสวูก็อาจจะหนักขึ้นแบบยังมีการเรื่องพรรคอยู่แล้วก็คิดนโยบายอะไรให้มันแบบ
ก็ ใช่ อืม
เยอะกว่านี้อ่ะเออเออแล้วก็นึกอีกวิชาหนึ่งได้ก็คือ
อืม
Speed Tourism เออซึ่งสอนโดยอาจารย์น้ำนุ่นกับลีเดีย
For Tourism ใช่ น้ำนุ่น ลีเดีย
ซึ่งเขาก็แบบเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยแล้วก็เป็นแบบพิธีกรอะไรเงี้ย
จริงๆใช่
อาจารย์ลิเดียก็คือจะสอนเรื่องบุคลิกภาพให้แบบว่าการเดินบุคลิกของเราต้องแก้อะไรยังไงนี่เอิญต้องมาพูดเลยมา
ท่านั่งท่ายืน
อาจารย์ลิเดียให้แก้อะไรบ้าง
แก้ท่ายืนท่า
ใช
นี่เป็นสันดาน่เสียไปนิดนึงนะคะโอเค
นั่ง
จริงจังแล้วเขาก็ให้แก้บุคลิกภาพทั้งหมดเลยแบบเขาให้แบบยืนรายคนแล้วก็เดินแคทวอล์กแล้วเขา
ไม่เออ อืม
ใช่แม่
ก็แก้รายคนว่าใครต้องแก้ตรงไหนแล้วเขาก็สอนวิธีแก้แล้วก็ให้แก้เลย
อืม ใช่ใครเดินแบบเท้าลากหรือว่าอะไรเงี้ย่อืม
อืม ใช เขาจะเห็นหมดเลยเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนผ่านมาเยอะแหละแบบเขาต้องออก
อืม
เขาบุคลิกดี
กล้องออกทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มาก
ใช่ใช่ไอะอย่างของเอิญน่ะที่เอิญโดนแก้ก็คืออะไรแบบยื่นหน้ายื่น
แม่
ทุกอย่าง
พุงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเขาก็จะแก้ให้
ยืนผม
เอาพุงไปด้านหลัง
เราหมดเลย เออใช่ใช่
เออ
เอาแก้หลังคือแบบตัวกูแบบสรุปหมดว่า
ใช่ แบบบางคนอาจจะชอบเดินแอนอะแอนแบบเอออะไรเงี้ยเขาเลยแบบบอกให้ลองขยับหนีดูแล้วก็เดินแบบให้มันมั่นคงมาก
อืม อืม
ให้เขาก็สอนเขาบอกว่าเออให้กลับบ้านไปเอาไม้ดัดหลัง
ขึ้นอะไรเงี้ย เออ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 
อืม
แล้วก็ดัดสันดาน
ซึ่งทำไหม
ทำ
และช่วยไหม
เฮ้ยทำจริงช่วยช่วยช่วยหายปวดหลังเลย
เออ อุ้ย
ยังไงนะคะแม่
จริงๆคือเนี่ยบอกคือตอนแรกไม่ได้บอกอาจารย์ว่าเราอะชอบปวดหลังใช่ป่ะแต่อาจารย์อะมาสังเกตการเดินของครีมใช่ป่ะแล้วครีมอะเดินแบบไอ้นี่เว้ยเดินเก่ง
อืม อืม
เดินเก่งไหล่แล้วแบบมือไม่ขยับตอนเดินอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเธอเป็นคนแบบไม่เดินขยับมือนะเลยทำให้แบบอาจจะมีปวดตรงนี้ตรงนี้ซึ่งแบบใช่เราอะปวดบ่ามาตลอด
อืม อืม อืม
ใช่เราปวดบ่ามาตลอดก็เลยเพิ่งรู้ว่าเออหรือว่าเพราะเราเก่งแบบเก่งในการเดินอะ
เอ๊ะหรือจริงๆมีใคร เกาะบ่าอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ไงอี นี่ไงของมึงโดนอะไรปะโดนแก้อะไรไหม
ของฉันฉันไม่โดนแก้อะไรแต่ว่าฉันน่ะแบบว่าถามอาจารย์ว่าแบบชอบแบบเดินแล้วขาเบะออกให้ทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อ
โอ้ยเราคนละคลาสกันนี่หว่า
สอนว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่อ๋อคือวิชาเนี้ยแบ่งเป็นสอง sec สองกลุ่มทุกคนเพราะว่าเหมือนแบบห้องเรามี50คนใช่ปะก็แบ่งเป็น25เพราะว่าเขาอยากสอนให้แบบทั่วถึง
อืม อืม อืม
ก็จะแบ่งเป็นเช้าครึ่งหนึ่งบ่ายครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่
เรื่องน้ำเสียงเขาไม่ชื่อลีเดียด้วยซ้ำ
ลิลลี่เหรอเขาชื่ออะไรกันแน่ลิลลี่แมกกราส
เขาชื่อเดียเฉย ชื่อเล่นนะชื่อเดีย
เอาเหรอ
เออนั่นแหละคือเขาก็จะสอนว่าน้ำเสียงแบบนี้ควรพูดแบบนี้หรือว่าถ้าเราจะพูดแบบนี้ควรใช้น้ำเสียงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเราเป็นคนโทนเสียงต่ำหรือโทนเสียงสูงอะไรอย่างงี้
เออ สามารถเลือกใช้เสียงโทนไหนได้อะไรเงี้ยเออเขาจะ
ใช่แม่
ต้องเกรดไปจนจบ
มีการแบบสอบในคาบแบบว่าสนุกสนุกอ่ะแบบ
อืม จอยมาก
ให้เราอ่ะเลือกโทนเสียงว่าเราอ่ะจะเลือกชวนคนประเภทไหนเขาจะเลือก
อืม
target กลุ่มแบบไหนอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันสนุกนะวิชาเนี้ย
อืม เป็นวิชาที่ชิลมาก
แล้วฝึก เยอะมากแบบ
ใช่
ได้อะไรมาเยอะมากจากวิชานี้คือเอกเราอ่ะมันคือนวัตกรรมเพื่อการสื่อสารอ่ะซึ่งเอกเนี่ยซึ่งวิชาเนี้ยมันช่วยแบบ
ใช่ และเป็นเอกเดียวนะที่เรียนวิชานี้
เออว่ะเออใช่แต่ว่าเอกอื่น
เอกอื่นไม่ได้เรียนแต่ว่าเอกอื่นสามารถเลือกวิชาโทได้ใช่
โท แต่เอกทัวร์ไม่สามารถลงโทซ้ำได้ลงโทซ้ำแบบวิชาเขาเรียกเอกตัวเองอ่ะ
วิชานี้ไม่ได้อ่ะเออเขาไม่ให้
ใช่ไม่สามารถลงซ้ำเอกตัวเองได้อืม
ใช
ปีอื่นไม่มี่แล้ว ปีอื่นไม่มีแล้ว
ปีอื่นจะไม่มีโทใช่ป่ะ
ปีรุ่นน้องเรารุ่นสุดท้าย
อ๋องั้นก็อดนะคะเด็กๆที่ดูอยู่อดนะลูกนะ
อดเรียน
อดนะจ๊ะ
<laughs> ก็ถ้าใครอยากเรียนเอกการสื่อสารก็ต้องมาเข้าเอกทัวร์แบบถ้าอยากฝึกเรื่องการพูดแบบบุคลิกอะไรเงี้ยมาที่เอกทัวร์เออเราพูดถึงอาจารย์น้ำนนท์ไหมใช่ปะ
ใช่ อืม เคยปลาวานจุกรู
เออ
จุกรูไปด้วย
<laughs> คือเขาอะจะให้เราอะออกรูปแบบปากให้มันชัดมากขึ้นแบบเวลาที่เราพูดออกมาถ้าปากเราอะอ้าไม่แบบไม่เยอะไม่กว้างอะไรเงี้ยเราก็จะพูดไม่ชัดเว้ย
อืม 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 ใช่
อืมซึ่งเขาก็เลยแบบให้ฝึกสองคำสองคำที่แบบเป็น signature ก็จะเป็น
ใช่
ปลาวาฬอืม
ปลาวานกับจุกรู
จุกกรู ใช่ซึ่ง
แล้วเขาก็จะมี
จุกวายอืมก็คือทุกคนจะต้องแบบว่าเอาจุกวายอะไว้ที่ปากก็ออกเสียงให้มันชัดที่สุดใช
จุกวายใช่แจกเรา เงี้ย อืมใช่
่ ประมาณนั้นเลย
การสอบก็คือสอบด้นสดอย่างนี้ให้พูดด้นสดอะแม่แบบให้จับ
อ๋ออ๋อใช่ ใช่
keyword มาแล้วก็ด้น
เออเออ เออ
ระหว่างคำนี้กับคำนี้ที่แม่งไม่เข้ากันเลยอะก็ต้องทำให้เข้ากันให้ได้
เออ เนี่ยเช่นหวีกับขวดน้ำอ่ะจะเอามาโยงกันยังไงให้มันเข้ากันเออ
ใช่ใช่แล้วต้องไม่ใช่พูดเรื่อยเปื่อยแต่ต้องพูดแบบมีคติมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะสอนปรัชญาเออแบบเปรียบเสมือนคน
ใช่ใช่จบแบบสวยๆ ถ้าเราทำอืม เอออะลองดิอะลองลองลอง
เพราะคน ไม่ได้เลยแม่นี่ไม่ได้เลยอะไรก็ไม่รู้แม่
เอา
คุณให้ผสมสองคำระหว่างม้ากับสับปะรด
ไม่ เออแล้วเพื่อนบอกว่า
ใน 30 วิเพื่อนบอกว่าม้าสับปะรดเป็นอะไรที่อร่อยดีค่ะ ถ้าปั่นรวมกันน่าจะอร่อย
แต่เพื่อนเคยกินเนื้อมานะ
อาจารย์เขาให้นะ อ๋อจริงเหรอ
ใช่ ใช่
เขาบอกว่าหนูเคยกินเนื้อมานะคะ แล้วก็คิดว่าการเอาเนื้อม้ามาปั่นกับสับปะรดน่าจะอร่อย
ชอบคือน้องงอกไง
เออ
นี่เป็นวิชาไปเรื่อย
ตอบได้คือวิชาเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไออันเนี้ยที่เราโดนไปอ่ะมันเป็นการสอบ
อืม
final ของวิชานี้
ใช่
ซึ่งก่อนที่เราได้สอบอ่ะเขาจะมีการแบบให้เราได้ทดลองก่อน
ลองก่อนมีการสอนก่อน
ซึ่งวันที่ลองอ่ะคิมชอบมากก็คือมันจะเป็นการที่เราได้แบบ
อุ้ยเหมือนเราเรียน acting อะแม่เออ
เดินโฟกัสใช่วันนั้นอะเหมือนเรียน acting มากเพราะเราได้ไปอยู่ในห้องนั้นใช่นะคลิปให้ดู
อืมเดี๋ยวแนบคลิป อืม
คือแบบเราจะเดินเขาจะให้เราอ่ะฝึกโฟกัส
โฟกัส
ให้เราแบบเดินไปจุดที่เราโฟกัสไว้จะชนอะไรยังไงก็ช่างแต่ว่าให้เดินไปตรงนั้นแล้วอย่าหลุดโฟกัส
ใช่ อืม
พอเราเริ่มเดินได้แล้วอ่ะอยู่ๆก็บอกให้หยุดแล้วก็จับคำมาแล้วก็บอกชื่อแล้วก็ให้เราอ่ะสุ่มอันเนี้ยโดนอะไรองุ่นกับชิง
องุ่นชิง
เออซึ่งเริ่มดีมากเลยนะแฮมแฮมลองพูดดิ
ใช่ใช่
ไอ้แก่นะ
องุ่นกับชิงแฮมบอกว่าอะไร
เอ้ยองุ่นชิงเหรอ องุ่นชิงก็ องุ่นก็มาพวงชิง
อืม
ก็มาข้างเดียวไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้น เสี่ยวอ่ะไม่อยากพูดแล้วอ่ะจำไม่ได้ด้วย
คือไม่รู้แต่ทุกคนในห้องตอนนั้นนะชอบคำตอบแฮมมากแต่แฮมจบไม่สวย
ใช่อาจาร ย์มาบอกมาอวดเอเสกหวายด้วยว่าคนนี้พูดดีมากแม่อย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็มีบ้างถ้าจะตั้งใจเรียนก็ทำได้แต่ว่า
มีบ้างนะแม่เนาะ แต่ว่าน้อย
เออ
กลัวกลัวเก่งกลัวได้แบบ
นิดหน่อย อ่
เกียรตินิยมอ่ะเกียรติ
ประมาณ
า
นิยมอ่ะกลัวดิ
ตามนั้นแม่
ถ้ามี
ไม่ก็แบบใครที่เป็นพวกแบบนักกลนักบทกวีอะไรเงี้ยก็เหมาะกับวิชานี้แบบมันด้นสดมันแบบสามารถเขาเรียกแถอะแถให้มันออกมาดีให้ได้อ่ะ
ดีแล้ว ใช่ ใช่ใครที่แบบพูดไปเรื่อยอ่ะก็คือจะชอบวิชานี้มาก
อืม ใช่ซึ่งเนี่ยตอนแรกแบบแอบเครียดว่าเฮ้ยตัวเองจะคิดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอเอ้ยสนุกดีนะเพราะแบบ
นี่
มันแบบเขาเปิดรับความคิดของเราอะให้เราจะตีความอะไรยังไงก็ได้อะอย่าง final
ใช่ ใช่ และ อาจารย์ไม่ค่อยตินะแบบจะเน้น
ทำไมอ่ะ ทำคิดว่า
ใช่ใช่ใช่
พูดแต่ข้อดีของเราให้เราแบบว่าไม่ไม่นอยอ่ะแม่
ใช่ใช่วิชานี้เป็นอาจารย์สองคนเนี้ยเป็นอาจารย์ที่แบบว่าช่วยเราแบบให้เราฝึกจริงๆพัฒนาจริงๆแล้วก็มองแต่สิ่งที่เรามีดีอยู่แล้วอ่ะก็เอาไปนำไปพัฒนาต่อส่วนไหนที่เสียอะก็แบบให้ปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ได้แม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
แม่เนี่ยขอเข้าเรื่องก่อนเลยนะ
ได้
ไปอยุธยาไหมวันพฤหัสนี้
ไปทำอะไร
ขนาดนี้เลยเหรอ
เที่ยวพฤหัสนี้
ไปดิ
อืมใช่แม่
6:30เจอบางซื่อเพราะว่านั่งรถไฟ
วันที่
นี่คือเป็นการ ไม่ต้องแม่
ไปกี่คนกี่คน
ไปพัทยากันไหม
เอาเรื่องนะเรื่องนะเอาเรื่องนะ
ไปดิ
กดเลย หาดิ
Hello everybody
ยังไม่สั่งเหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ยพอเรารวมตัวแล้วมันน่ารักเนาะ เอา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
จังหยุง Channel
จากจุ๋งปุ้งกี
ช่อง
อันนี้คือ
น้องโมรีวิวหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ
ขอรีวิวเทอม1ปี2หน่อยอ่ะมาเร็วเหลือแกเลยเนี่ย
สนุกสนุกสนุก
สนุกเลยใช่ไหม
รีวิวอยากพูดอะไรแบบได้ข้อคิดอะไรจากปี2เทอม1
เออ
ก็ดีดีมาทุกวันเลยยกเว้นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม นี่ทำงานจนป่วยนะคะทุกคนเอาจริงมันหนักมากคือต้องบอกก่อนว่า
อืม จริง ไม่ได้นอนอ่ะ
นี่
นี่แม่
นี่ก็ป่วยเหมือนกัน
<laughs> ไม่ต่างกัน
แต่ไม่ยอมรับนะคะ
ถึงคือแบบบอกแค่ว่าปี2อะหนักแบบหนักแบบหนักแต่ว่ามันเป็นหนักที่สนุกอะ
สองเทอมหนึ่งหนักสุด
เข้าใจปะมันเป็นหนักที่เรายังไหว แต่ว่าก็
ใช่
ไม่ยังไหวเอาดีไหวไหม
โหมนิดหน่อย ก็สิวขึ้นอะก็
มันก็สนุกแหละ
ว่าฝึกความอดทนต้อง
<laughs> เอ
อืม
อ
มีความสุข
อาโมเร็ว
เหนื่อยเหนื่อยแต่มีความสุข
ยืนแล้วก็เท้าก็
จริงจริงจริงอันนี้ยอมรับ
แต่ว่าอันนี้ยังไม่จบนะ ยังมีส่ง
magazine
แปดมาก
21
ก็บอกไปแล้วแต่เมื่อกี้เพื่อนชวนมาอยุธยานะ
เขาปิดกันหมดแล้วอะ ใครชวนไปอยุธยา
ก็ไป
เที่ยวไง
ไปเที่ยวแม่
ไปเป็นแม่การะเกด
one day trip
หรือกูต้องปิดกล้องก่อนวะ
ไม่อินเหรอ
ไม่แล้วคือจะบอกว่านอกจากเรียนเยอะแล้วเนี่ย กิจกรรมก็เยอะด้วยแบบปี
เปิดเพลงเลย
น้องหลุยกินหน่อยได้ไหมเนี่ย
สองเนี่ยหนึ่งเลยคือได้ทำรับน้อง
น้ำอะไร
อ๋อ
สองคือ Open House
เออว่ะ ใช่
ที่แบบหลักๆในปีสองที่ต้องเป็น head ในการทำนะทุกคน
เดี๋ยวฉายภาพบรรยากาศให้ดูพวกนั้นอะอีลุมตุมนำไปหมดอะแบบมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็มีงาน
ใช่ อืม แบบ Open House ตอน midterm เนี้ยโอ้โหแม่
ใช่
ได้แม่
แต่เรารอดมาได้นะถือว่าเราเก่ง
ใช่ ใช่
เทอม2ก็ต้องมีแบบว่าโคเฟสมีอะไรวะ
ก็ต้องได้แล้วเพราะว่าเฮดอยู่ตรงนี้
โคเฟเออว่า
โอ้
กูไม่ลงอะไรละกูพอละ
ให้ได้ลงก่อนเถอะเพื่อนเอ้ย
กูพอละกูไม่เต้นกูไม่อะไรละ
จองตัว เพื่อนมีนักร้องใหม่แล้วนี่
เดี๋ยวกูไปเล่นกลองให้วงนี้
ไม่มี มีนักร้องใหม่แล้วนี่
โอ้เจนกำบู
อะไรก็ด
ไม่อยากมีนักร้องีใหม่เหรอ
ก็เป็นปีสองที่สนุกดีถ้าแบบ
ไม่มี รัชวิทย์
อ่ะ
ว่า
อย่า
ขอตัวหน่อย
ใช้ชีวิตให้เป็น
จอง
มาหยบเราไม่เป็น
ขอรีวิวกลุ่ม
ได้ skill อะไรเพิ่มไหม
คู่จิ้นในตำนานบนเวที
อ๋อถ้าเพิ่มก็จะน่าจะเป็น feel แบบว่าพวกใช้โปรแกรม
ตัวไล่พี่ราชบอก
อืม
ปีสองอาจจะใช้โปรแกรมเยอะถ้าปีหนึ่งอาจจะแบบเป็น
อืม
feel แบบว่าเรียนเล่นเล่นเล่นมันตลกตลกไปแต่ปีสองอะคือแบบมีทั้งงานเดี่ยวก็มีงานกลุ่มก็มีอะไรเงี้ยก็จะได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมมีแบบว่าแนะนำหน่อยไหมแบบวิธีการจับกลุ่มการทำ
เลยนะ
ได้
final
ทำไมดูไม่ได้อะเพื่อน
มันต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
อ๋อ ก็ถ้าสมมติคือมันต้องลองเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะมันถึงจะรู้ว่าแบบว่า
เออ
เออ มันทำงานเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเข้าไม่ได้ก็ออกมา
ต้องบอกก่อนว่าวิชาเนี้ยอาจารย์แบบเปิดรับให้เราแบบว่า
ก็ต้อง เปลี่ยนระบบไปเลย <laughs> เหมือนเรียนระบบ
ย้ายโยกย้ายกลุ่มได้ถ้าสมมติว่า
ใช่ถ้ามันแบบมีปัญหาก็ย้ายก็แค่นั้น
ไม่ไหวใช่ใช่ใช่คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องมีปัญหามันคือเรื่องปกติเว้ย
อืมกลุ่มนี้เลิศไหมแม่กลุ่มเนี้ย
เออเล่นไหมแม่
กลุ่มนี้ก็เลิศนั่นแม
เออ
่
เพื่อนดูแมวอ้วนเนาะ
ก็เล่นนะแม่ ปีเทอมหนึ่งอะทำให้แบบว่ารู้จักเพื่อนมากขึ้นแล้วก็รู้วิธีการจัดการงานกลุ่ม
ใช่ รู้ว่าใครเก่ง skill ไหนด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ใช่อ่ะซึ่งเทอมสองก็ต้องดูกัน
อืม
ผมฟังเขาแล้วชอบเหรอ R&B
ต่อไปว่าจะเจองานอะไรยังไงแล้วก็
ใช่
กูจะเล่นเพลงนี้
เอาจริงก็รู้เริ่มรู้อย่างที่โมบอกว่าเรารู้ skill ของเพื่อนกันแล้วแบบ
ใช่
มีประเด็นนะเพลงเนี้ย
รู้แล้วว่าใครถนัดงานไหน
อืม
เวลาที่มีงานอะไรอะรู้สึกว่าเราจับกันง่ายได้ง่ายมากขึ้น
มันดูยังไงวะที่เรารีโพส
ใช่แบ่งหน้าที่ง่ายด้วย
อืม
แบบคนนี้ดูหมวดนี้ไปเลยคนนี้ดูอันนี้ไปเลยอะไรเงี้ยอืม
อืมใช่ใช่
Where's Repost
ประมาณนี้เลย
ไม่รู้
ก็เนี่ยไม่รู้ดิแต่อยากแนะนำแบบเรื่องเพื่อนอะว่าแบบว่าก็ไม่อยากให้มี
ใช่สำคัญ ใช่
คือปกติมันเป็นเรื่องปกติมากที่จะมีปัญหากันแต่ถ้ามีปัญหากันเราเลือกที่จะเคลียร์ได้เลือกที่จะ
เยส นี่หมายถึงมึงจะเล่นอะไร
ใช่เล่นเพลงนี้โคเฟส
คุยได้ที่แบบ ไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเออแบบ
กังวลจะ
ไอรีฮอกเหรอ
เราคนเรามัน skill ไม่เหมือนกันอะมันไม่
ให้ผมร้องเลยแล้วก็เชิญ
เป็นไรหรอกถ้าเราจะแบบว่าเข้ากันไม่ได้เออมันไม่แปลกเลย
ไม่แล้วผมก็จะเต้นนะทุกคนเลย
เหรอ
ใช่
แนะนำให้แบบ wrap up ตอนแบบ
อาดิไอ้น้องคนนั้นน่ะอีน้องเสียง
ทำงานเสร็จแต่ละวันอะไรเงี้ย
อืม
ซิกมา
บอกเลยว่า
อืม
ที่มันร้องเพราะๆอ่ะเลเวอร์บอยกูอ่ะ
เออตรงนี้มึง ทำดีแล้วนะตรงนี้ต้องแก้
อืม
อ๋
นะนิสัยแบบนี้
อืม
อ
หรือว่ามึงต้องจัดเวลา
อืม
ชื่ออะไรนะต่อเต่า
ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
มึงไปทาบทาม
ซึ่งกลุ่ม
คุยกัน
มันดิ
เราก็คุยไว้ว่าเออรอบหน้าถ้าสมมติว่าได้ทำงานจริงก็อาจจะ
ใช่นี่คือตัวอย่างของกลุ่มที่ไม่ทำคือตัวอย่างของ
wrap up
แต่เลิกกู
กลุ่มที่เป็นเพื่อนกันจัดๆจนแบบ
อืม
แล้วก็นินทา
บางครั้งอาจจะละเลยนิดหน่อยแต่ว่างานออก
ใช่ใช่
คือถ้าโทรมา
มาดีแต่
ใช่
มึง
ว่าแบบ
ใช่
รับไปเลย
เดี๋ยวน้อง
process การทำงานมันอาจจะติดเล่นไปหน่อย
ที่
ถู
แต่ว่างานแม่งออกมาแบบ
หรอ
เนี้ย
ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มเราก็เป็น
เออแกงมาเขาเหี้ย
4 ใน 7ที่ ได้
ติดแรงแม
แกงคือใครกูว่า
ติด
่
เผลอๆเดี๋ยวลง
แรงที่ได้คะแนนโอเค
เลิศไปปะ
กูว่าแกงน้องลงแน่
แต่จะไม่โชว์งานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบจำกัดขอบกรอบความคิดไง
ใช
ไม่อ่ยากให้แบบว่า
กูว่าลงแน่
เอ้ยพี่ครีมทำงานอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
ยกเว้นไอ้น้อง
โอ๊กไหน
เดี๋ยวเราลองได้เจออ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็มาโชว์เองแหละแม่
ใช่เราได้เจอเราก็ได้สนุกไปกันไปเองนะคะ ใครสนใจเอกทัวร์ก็สมัครได้เลยนะ
มันไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ใครที่กำลังดูคณะอะไรอยู่ก็อยากฝากเอกทัวร์ไว้นะคะ ก็ประมาณนี้เอกทัวร์ก็รีวิวให้ประมาณนี้เลย ใครที่ชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เราอะมันอยากลองมันอยากรู้อะไรเงี้ย
รอบนี้ไม่ต้องเปิด metronome แล้วเนาะ
ก็ ลองได้นะทุกคนเปิดรับ
ใช่
ต้อง
มากๆ
อยู่เหรอ
ต้องบอกว่าสังคม ก็อย่างที่เราบอกเรา
เลิศ ตามนั้น
สังคมดีไหมหลุย
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
ยังชมอยู่ว่าสังคมเอกทัวร์แม่งดีจริง ๆแบบ
อืม
ดีจริงๆครับผม
<laughs> อยากฝากอะไรปะ
ระฆังดังเพราะคนตีขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ได้แม่
ก็เดี๋ยวจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เทอม2มีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันใหม่
ใช่แม่
ตอนนี้ก็จะขอไปพักผ่อนแล้วนะคะปิดเทอมแล้วเย่จบไปนะคะไปนะบ๊ายบายทุกคนเจอกันเปิดเทอมเทอม2นะคะเจอกันเจอกันเจอกันบาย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 
ไป
บาย
ผมพูด
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ไม่ได้พูดแล้วก็
เราอยากแกอยากพูดไหม
ไม่คือเราไม่รู้จะพูดอะไรคือทุกคนพูดครบมากค่ะ
ไม่แต่เราอยากได้ความคิดเห็นของแก
อ๋อเขาเห็นเรารู้สึกว่าเทอมนี้
เล่นไปวันๆอีดอกเนี่ย
เล่นกับคนนี้แหละค่ะ อุ้ย
อันนี้ก็เป็นคู่กัดอีกคู่หนึ่งนะคะที่ปวดหัวมาก
ไม่ค่ะ ชอบโดนแกล้งชอบโดนแกล้งชอบโดนแกล้งเนี่ยโดนแกล้งตลอดเลยแม่
อุ้ย
อย่ามาเยอะ
เห็นหมดเลย
โอ้
ทุกคนเห็นพี่บิวพี่โบวราพรปะ
คนนี้ชอบเอก
แบบครอบครัวพี่บิวพี่โบวราพรอ่ะนี่คือพี่บิวแล้วที่เหลือเป็น
สาคูเลยเหรอ
ด้วงสาคูปะไม่กูบอกว่ากูเป็นพี่บิวแล้วพวกมึงก็เป็นด้วงสาคู
สาคูแม่ อ๋อ
ก็แบบว่าตัวเริ่มเลยอะ บ๊ายบาย ไม่เดี๋ยวเจออยุธยา